เปิดเรตติ้งละครสุดสัปดาห์ประจำวันที่ 23-25 เมษายนละครเรื่องไหนได้เรตติ้งเท่าไหร่กันบ้างมาติดตามกัน ช่อง 3 ละครรีรัน เช้าเพลิงฉิมพลี วันศุกร์เรตติ้งช่วงแรก 1.0 ช่วงที่ 2 1.5 บ่ายฟากฟ้าคีรีดาว วันศุกร์ได้ 0.7 เย็นพบรักวันศุกร์เรตติ้ง 2.0 ละครเย็นสะใภ้เจ้าสัวพุ่งไป 5.0 ละครหลังข่าว อุบัติร้ายอุบัติรัก วันศุกร์ช่วงแรก 2.2 ช่วงหลัง 2.0 วันเสาร์ 2.0 วันอาทิตย์ 1.8 ช่อง 7 HD ละครรีรัน เช้าเพลิงพระนาง วันศุกร์ได้เรตติ้ง 2.0 บ่ายดวงใจขบถ วันศุกร์เรตติ้ง 2.1 ละครเย็น ฟ้าหินดินทราย วันศุกร์ได้ไป 3.6 ละครหลังข่าว ทะเลเดือด วันศุกร์ช่วงแรกพุ่งไป 4.9 ช่วงหลัง 4.8 วันเสาร์ 4.5 วันอาทิตย์ 4.4 ช่องวัน 31 ละครรีรัน เช้าบัลลังก์เมฆ วันศุกร์ช่วงแรก 0.4 ช่วงที่ 2 และ 3 ได้ไป 0.5 บ่ายปีกมาร วันศุกร์ได้เรตติ้ง 0.6 ทั้ง 3 ช่วง ละครหลังข่าว รักต้องแย่ง ช่วงแรก 1.7 ช่วงที่ 2 2.0 ช่อง GMM25 วันศุกร์ ปลาบนฟ้าเรตติ้ง 0.1 วันเสาร์อาทิตย์ darkbluekiss จูบสุดท้ายเพื่อนายคนเดียว เรตติ้ง 0.1 ทั้ง 2 วัน AMARINTV ตะวันตกดิน วันเสาร์ได้เรตติ้ง 1.1 และวันอาทิตย์ได้เรตติ้ง 1.0